ค่ะการแสดงของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะยังมีการแสดงอะไรอีกคะคุณเบส
ก็การแสดงลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงจากคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถมทรตะวันออก มาในชุดการแสดงชื่อลำจำปาลาวนะครับ
ค่ะตอนนี้นักแสดงของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ครับผมก็จะสวยงามและอ่อนช้อยขนาดไหนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับลำจำปาลาวจากมทรตะวันออกครับ
โอ้ดวงจำปา เวลาสม นึกเห็นอันสอง มองเห็นหัวใจเขานึกขึ้นได้ในกินเจ้า เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ตั้งแต่ใด มา เวลา เจ้าสวยบรรเทาเอาไว้ เจ้า จำคาผู้เพียงเอามาแต่ยามน้อย กินเจ้าสำคัญ เพชรพันหัวใจ เป็นนา คา เพลงไว้ เสยสมยามเหงาเฮาดมโอ้จำปา เมื่อดมกินเจ้าปานตกสู่เก่าที่พรากจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ ที่งามวิไลตั้ง เจ้า จำปามาลา ขวัญเฮาของเมืองนี้ โอ้ดวงจำปา ผู้พาเมืองลาว งามดังเดือนดาว สาวลาวเบิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดินล้านสา เมื่อได้พัดพาพี่ไปไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ทิ้งจะเอาเจ้า เป็นเพื่อนหัวเหงาเหงาซึ่งเสีย เจ้าดวงจำปามาลาขวัญเฮานี้เมืองลาวเออ
นะครับจบลงไปแล้วนะครับกับรำจำปาลาวจากมทรตะวันออกนะครับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับวิทยาเขตจักรพงษ์ภูวนาถครับเชิญด้านหน้าเลยครับ เป็นไงไหมครับรอแสดงนานมากรำเสร็จแล้วรู้สึกโล่งไหมครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ ชื่อหมิวค่ะ
เรียนปีอะไรกันแล้วครับ
หนึ่งค่ะ
อันนี้นะครับน้องจากปีหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับเพิ่งเฟรชชี่นะครับก็ได้มาแสดงนะครับที่มทรสุวรรณภูมิของเรานะครับปีหน้าจะไปอีกไหมครับที่มทรศรีวิชัย อยากไปไหมครับหรือไม่อยากไป ครับโอเคนะครับในช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับได้ให้เกียรติมอบโล่และเงินรางวัลแก่นักแสดงด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณนะครับน้องนักแสดงทั้งสองคนนะครับ